เรียนท่านประธาน ท่านคณะคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กระผม นายอนันตพัฒน์ปิ่นน้อย ผู้แทนกลุ่มวิจัยทางนวัตกรรมทางการศึกษาทางด้านนาฏศิลป์และดนตรี เรื่องการศึกษาสมาธิของเด็กปฐมวัย โดยใช้การจัดกิจกรรมนาฏศิลป์ตามแนวคิดการเรียนรู้แบบไฮสโคป มีรายนามผู้วิจัยดังต่อไปนี้ หนึ่ง นางสาวเหมือนฝันชูประยูร สอง นายอนันตพัฒน์ปิ่นน้อย ที่ปรึกษา อาจารย์ประวิทย์ฤทธิบูรณ์และอาจารย์พรสิริแสนตุ้ม การวิจัยในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อ หนึ่ง สร้างแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้แนวคิดการเรียนรู้แบบไฮสโคปในการศึกษาสมาธิ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ สาระนาฏศิลป์ ระดับชั้นอนุบาล สาม โรงเรียนสาธิตอนุบาลราชมงคล มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี สอง ศึกษาสมาธิของผู้เรียนก่อนและหลังได้รับการจัดกิจกรรมนาฏศิลป์ตามแนวคิดการเรียนรู้แบบไฮสโคป ระดับชั้นอนุบาล สาม โรงเรียนสาธิตอนุบาลราชมงคล สาม ศึกษาความพึงพอใจของนักเรียน ระดับชั้นอนุบาล สาม โรงเรียนสาธิตอนุบาลราชมงคล หลังได้รับการจัดกิจกรรมนาฏศิลป์ กลุ่มตัวอย่างที่ใช้ในการวิจัยครั้งนี้ เป็นนักเรียนในระดับชั้นอนุบาล สามทับหนึ่ง ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำนวน ยี่สิบสี่ คน โรงเรียนสาธิตอนุบาลราชมงคล มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี เป็นการเลือกสุ่มอย่างง่าย โดยการจับฉลากเลือกห้องเรียนจำนวนหนึ่งห้องเรียน วิธีการดำเนินงานวิจัย ขั้นที่หนึ่ง การศึกษาแนวคิดทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาสมาธิ และสังเคราะห์การศึกษาสมาธิ สร้างแผนการจัดกิจกรรมนาฏศิลป์ตามแนวคิดการเรียนรู้แบบไฮสโคป สร้างแบบทดสอบก่อนเรียน Pre-test และหลังเรียน Post-test และสร้างแบบวัดความพึงพอใจต่อการจัดกิจกรรมนาฏศิลป์ตามแนวคิดการเรียนรู้แบบไฮสโคป ขั้นที่สอง การทดลองโดยใช้แผนการจัดกิจกรรมนาฏศิลป์ตามแนวคิดการเรียนรู้แบบไฮสโคปและแบบวัดความพึงพอใจ ผลการวิจัยพบว่า หนึ่ง แผนการจัดกิจกรรมนาฏศิลป์จำนวน สิบ แผน มีค่าดัชนีสอดคล้องอยู่ที่ระดับ ศูนย์จุดเก้าสอง สอง ผลการศึกษาสมาธิของผู้เรียนก่อนและหลังได้รับการจัดกิจกรรมนาฏศิลป์ตามแนวคิดการเรียนรู้แบบไฮสโคประดับชั้นอนุบาล สาม โรงเรียนสาธิตอนุบาลราชมงคล มีค่าเฉลี่ยแบบทดสอบก่อนเท่ากับ สิบสามจุดเจ็ดหนึ่ง ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ หนึ่งจุดเจ็ดหก อยู่ในระดับพอใช้ และมีค่าเฉลี่ยคะแนนแบบทดสอบหลังเรียนเท่ากับ ยี่ สิบแปดจุดสี่หก ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์สอง อยู่ในระดับดี อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า และ สาม ความพึงพอใจของนักเรียนระดับชั้นอนุบาล สาม โรงเรียนสาธิตอนุบาลราชมงคล หลังได้รับการจัดกิจกรรมนาฏศิลป์ พบว่านักเรียนระดับชั้นอนุบาล สาม มีความพึงพอใจอยู่ในโดยภาพรวมอยู่ในระดับมากที่สุด สุดท้ายนี้ ผู้วิจัยขอขอบพระคุณ ผู้อำนวยการสถานศึกษา และนักเรียนระดับชั้นอนุบาลสามปีที่ สามทับหนึ่ง โรงเรียนสาธิตอนุบาลราชมงคล มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ผู้วิจัยขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ